สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุน้ำทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่ช่วงของการ random คลิปนะคะ ถ้าใครบังเอิญมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญด้วยโชคชะตาหรือกฎแรงดึงดูดที่นำพาคุณมา นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะได้เข้าสู่การพยากรณ์ในหัวข้อที่ว่า Friend Zone ราศีอะไรหนอที่กำลังจะข้ามเส้นบางๆของคำว่าเพื่อนมาเป็นคนรักของคุณในอนาคตค่ะ วันนี้เราจะได้ล่วงรู้ถึงราศีนักษัตรที่จะมีเกณฑ์เข้ามาในดวงชะตาของชาวธาตุน้ำทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ชาวธาตุน้ำที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะ ประกอบไปด้วยกลุ่มคนที่อยู่ในราศีกรกฎ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้นะคะ ราศีมีนลัคนามีนได้นะคะ ทั้งสามราศีนี้เดี๋ยวเราได้รู้กันค่ะว่าเพื่อนคนไหนของเราที่กำลังมีใจหรือว่าเรารู้สึกผิดสังเกต เขาคนนั้นอาจกำลังจะข้ามเส้นบางๆของคำว่าเพื่อนมาเป็นคนรักของคุณก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นค่ะ เรามาเช็คพลังงานของราศีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในอนาคตนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เรามาดูราศีที่จะมีเกณฑ์เข้ามาให้ชาวธาตุน้ำได้เขินกันดีกว่านะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม อาจจะเข้าสมพงษ์ดวงของคุณทั้งคลิป หรืออาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอน หรือจะเสพเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ราศีที่จะเข้ามาในดวงชะตาของชาวธาตุน้ำนะคะ อย่าตกใจนะ ก็คือราศีเดียวกันกับคุณนั่นเอง นั่นคือชาวราศีกรกฎ ชาวราศีพิจิก และชาวราศีมีนค่ะ เอ๊ะ ใช่เพื่อนคนไหนของเราไหมคะไปต่อค่ะ เราไปแวะเวียนไปที่นักษัตรกันบ้างนะ นักษัตรอะไรนะคะ อ่ะ โอเค นะคะ เป็นชาวนักษัตรที่ประกอบไปด้วยขาน เถาะนะคะ วอก รักกา ชวด และมะแมค่ะ อ่า ตามนี้เลยนะคะ นี่คือนักษัตรที่จะเข้ามาพัวพันกับคุณ และเป็นเพื่อนของคุณ และกำลังจะก้าวข้ามเส้นบางๆของคำว่าเพื่อนเป็นคนรักนะคะ บางดวงชะตาที่ดูคลิปอาจารย์อยู่ บางคนก็สมพงษ์ทั้งราศีและนักษัตรเป็นคนคนเดียวกัน โอ้โห อันนี้ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ บางคนก็ตรงแค่ราศี บางคนก็ไปตรงนักษัตร แล้วสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ ส่วนตัวเลขที่อาจจะชี้ชัดเป็นเขาและเธอคนนั้นที่กำลังที่คุณกำลังคิดอยู่ จะมีตัวเลขสี่เข้ามาเกี่ยวข้อง เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่สี่ก็ได้ หรือมีตัวเลขเกี่ยวกับเลขสี่พัวพันเลขที่บ้านเลขเลขท้ายบัตรประชาชนเลขประจำตัว หรือว่าเลขที่เป็นเลขทะเบียนรถที่อาจจะเป็นลงท้ายสี่หรือสี่สี่อะไรแบบนี้นะคะ และเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันพุธ อืม อาจจะมีเกณฑ์เกิดวันพุธหรือมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับวันพุธ ซึ่งทีนี้เราก็ไปลุ้นดูว่าเป็นพุธกลางวันกลางคืน แต่ก็ถือว่าเป็นวันพุธนะคะ นี่คือพลังงานที่จะเข้ามาวนเวียนให้หัวใจของคุณได้เกิด ความแบบโอ้ย ตะมุตะมิขึ้นนะจ๊ะ อ่ะ เราไปเช็คกันค่ะว่าเมื่อเกิดพลังงานเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วใจของคุณพร้อมหรือยัง อ่า บางทีคนเราเนาะ พอมีคนจะข้ามเส้นของคำว่าเพื่อนมาเนี่ย เราดันไม่พร้อม แต่ใจเขาเรียกปากกับใจบางทีไม่ตรงกันนะ หรือบางทีเราอาจจะคิดมากแต่จริงๆแล้วเราก็อยากให้เขาเข้ามาหาเราเหมือนกัน อ่ะ เราไปดูพลังงานของตัวคุณที่เป็นชาวธาตุน้ำทุกคนกันก่อนนะ ว่าใจของคุณพร้อมรับกับสถานการณ์นี้ไหมนะคะ ใครกดติดตามอาจารย์หรือเพิ่งเข้ามารับชมกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์วาสนานะ อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะคะ อ่ะ เช็คพลังงานในตัวตนของชาวธาตุน้ำกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณคือ อืม คือจริงๆแล้วอ่ะ คุณก็ พูดง่ายๆนะ คุณ คุณไม่ได้มองเรื่องของ ว่าเพื่อนจะต้องก้าวข้ามผ่านมานะ คุณมองว่า เพื่อนคนนั้นน่ะ กับคุณน่ะ คือคุณไม่ได้กังวลใจว่าเพื่อนมาเป็นแฟนแล้วจะต้องคิดมาก คุณไม่ได้กังวลใจขนาดนั้น แต่สิ่งที่คุณกำลังคิดคือ เขาอะกับเราอะ รู้จักนิสัยใจคอกันดี แล้วเขากับเราสามารถรับซึ่งกันและกันได้อย่างแท้จริงหรือเปล่า เราเข้ากันได้จริงหรือเปล่า ไม่ใช่แค่เพื่อนกัน คุณมองไปถึงสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ต่อเนื่องจากจากนี้เป็นต้นไปมากกว่า ดังนั้นนะคะ ในความเป็นตัวตนของชาวธาตุน้ำที่กำลังจะเจอสถานการณ์นี้ในอนาคตถามว่าหัวใจของคุณน่ะพร้อมไหม คุณ คุณค่อนข้างที่จะมีเหตุมีผลนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้มองหรือว่าไม่ได้มีเส้นแบ่งว่าเออถ้าเพื่อนจะข้ามมาเป็นแฟนเนี่ย มันจะต้องแบบไม่ได้นะ เดี๋ยวโกรธกัน เดี๋ยวนู่นนี่นั่น เดี๋ยวโกรธกันแล้วมองหน้ากันไม่ติดเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งแฟน คุณไม่ได้คิดมากมายขนาดนั้น แต่คุณคิดกลับไปว่าถ้าเพื่อนคนนั้นน่ะมีใจให้กับคุณ แล้วคุณน่ะมีใจหรือเปล่า อืม และถ้าคุณมีใจเราสองคนน่ะ มันสามารถไปด้วยกันได้ในฐานะคู่รักหรือเปล่า เพราะว่าเราอาจจะเหมือนกันมาก หรือเรารู้นิสัยกันมาก จนไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่าตื่นเต้น อะไรแล้ว คือคุณคิดในมองมุมว่าจากนี้ไปถ้าเรารักกันจะเป็นยังไงมากกว่านะคะ คุณจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ จะทำเป็นแบบเหมือนเวลาที่ ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เพื่อนของคุณกำลังจะจีบคุณ แต่คุณจะทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้หรือไม่เข้าใจ แต่ใจรู้ แต่ทำเป็น เอออะไรหรอ เออ เอาหรอ อะไรเงี้ย ไม่เข้าใจ ทำเป็นมึนๆงงๆ เพื่อให้เขาได้ take action หรือแสดงพลังงานของความต้องการจากเพื่อนมาเป็นแฟนให้มากที่สุดนะคะ แล้วถามว่าในเวลาเนี้ยตัวเลือกของคุณในชีวิตคุณมีไหม มันมี ชาวธาตุน้ำมีนะดวงชะตาของคุณยังคงมีความ popular ก็คือยังมีคนสนใจ ที่จะเข้ามาหาคุณอยู่ แล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ และถามว่าคุณจะเลือกเต็มที่ไหม ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าให้โชคชะตาเป็นตัวชี้นำแล้วกัน นั่นหมายความว่าคุณปล่อย ปล่อยให้การกระทำแสดงออกมาโชคชะตาผลักดันออกมา ดังนั้นถ้าเพื่อนคนนั้นมีเจตนาที่จะรักเราจริงๆ คุณจะให้เขาทำเหมือนคนคนหนึ่งที่ ต้องการจีบผู้หญิงคนหนึ่งหรือจีบผู้ชายคนหนึ่งแล้วแต่ใครดูคลิปนี้นะคะ คุณจะทำยังไง ถ้าคุณสนใจใครสักคนหนึ่ง คุณจะจีบเขายังไง คุณจะดูแลเขายังไง คุณจะปล่อยให้เขาได้แสดงออกมาอย่างเต็มที่ และโชคชะตาก็จะผลักดันมาเองว่าคุณรู้สึกพิเศษกับเขาหรือเปล่า ดังนั้นชาวธาตุน้ำไม่ได้ปิดกั้นแถมเปิดใจด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนจะก้าวเข้ามา เพื่อนก็คือเพื่อนที่ไม่ได้มีภาษีอะไรมากกว่าคนอื่นในเวลานี้ ถ้าจะมีคนเข้ามาหาคุณในเวลาเดียวกัน นั่นหมายความว่าคุณคือผู้เลือก และเมื่อคุณคือผู้เลือก ทุกคนจะต้องแสดงว่าจะรักคุณแบบไหน จะ take care คุณแบบไหน เข้าหาคุณแบบไหน ทำให้คุณปลอดภัย ทำให้คุณอบอุ่นแบบไหน และดูแล เขาเรียกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ทุกคนจะเสมอภาคกันเวลาที่มาจีบคุณ ต่อให้เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ตาม โอ้โห นี่คือความเป็นธาตุน้ำ คิดอยากมีเหตุและผล ใช้เวลาพิสูจน์ ใช้การกระทำพิสูจน์มากกว่าความพูด และไม่มีใครเหนือไปกว่าใคร ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะจีบคุณได้ นี่แหละคือชาวธาตุน้ำ นี่คือพลังงานของคุณ ดังนั้นคุณไม่ได้ปิดกั้นค่ะ ในเมื่อคุณไม่ได้ปิดกั้น และพลังงานของเขารับรู้ตรงนี้หรือเปล่า เราจะเปิดไพ่เสริมนะคะ เราจะแยกกลุ่มไพ่เพื่อให้พลังงานออกมาแตกต่างกันนะ อาจารย์จะใช้ไพ่สี บางคนก็มองเป็นเขียวนะ บางคนก็มองเป็นฟ้า อ่ะ อาจารย์เรียกฟ้าก็แล้วกันนะคะ มัน มันแบบมันคล้ายๆ turquoise เลยอะ อ่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานของเขาแยกจากคุณอย่างชัดเจน พลังงานของคุณเป็นไพ่สีม่วงนะคะ ที่เปิดไปเมื่อสักครู่นี้นะ ธาตุน้ำนะ พลังงานของเขาเป็นสีนี้แล้วกัน อืม เรามาดูกันว่าเขารับรู้และเขายังคงที่จะแสดง อะไรออกมาให้คุณได้สื่อสัมผัสตรงนี้บ้างนะคะ โอ้โห คือพูดง่ายๆคือเขาอะมีใจแล้วแหละนะคะ มีใจมีแรงปรารถนา มีความต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ ไม่ได้แค่เพื่อนแล้ว เขาต้องการข้ามเส้นแล้ว แล้วเขาต้องการมาเป็นคู่รักที่มาดูแลซึ่งกันและกัน คือสถานะเขาต้องการขยับละ อยากได้เป็น คืออยากเป็นแฟนคุณเนี่ย ว่างั้นเถอะนะคะ ไปต่อค่ะ แต่ว่าสิ่งเนี้ย โอ้โห มันเหมือน มันเหมือนเหตุการณ์ที่คงต้องพูดว่า เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอาจารย์กดกล้องนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่ามันจะได้ทำให้คุณมองเห็นหน้าไพ่นะคะ อ่ะ ในตำแหน่งนี้คือมันเหมือนการเปลี่ยน เปลี่ยนกับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถ้าเขาเนี่ยเลือกที่จะ ไม่อยู่ใน safe zone หรือไม่อยู่ใน friend zone แล้วเขาต้องการมาอยู่ในคำว่าคู่รัก ความรัก รัก อย่างเดียวเลยเนี่ยนั่นหมายถึงเขาจะต้องเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างทีนี้ ไพ่ใบต่อมาค่ะและเขาก็มั่นใจว่าคุณน่าจะ รับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้อืม แสดงว่าเขากังวลใจว่ากลัวกลัวคุณจะตกใจหรือว่ากลัวคุณจะแบบปฏิเสธเขามากกว่านะคะกับการที่เขาจะโอ้โห กับกับการที่เขาจะข้ามเส้นตรงเนี้ยจากเพื่อนมาเป็นคนรักนี่เขาตั้งใจเขาตั้งใจแล้วนะคะตั้งใจมากๆด้วยใบโอ้โหแล้วเขามั่นใจว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จต่อให้ใครมาจีบคุณพร้อมกันหลายๆคนแล้วเขาเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่คุณกำลังมองอยู่เขาก็มั่นใจนะคะว่าเขาจะต้องจีบคุณสำเร็จแน่นอนอืม ทีนี้ถ้าถามว่าทำไมไพ่ตำตำแหน่งนี้ถึงเกิดขึ้นนั่นหมายความว่า คือจุดกระแทกจุดเปลี่ยนคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันมาเป็น สองปีสามปีห้าปีหรือบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบปีก็ได้นะคะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่ได้เคยมีความคิดที่จะมาเป็นความสัมพันธ์นั่นหมายถึงการเปลี่ยนการพลิกความรู้สึกการปรับจูนความรู้สึกเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ตัวเขาก็มารู้อีกทีหนึ่งเขาก็รักคุณไปซะแล้ว เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะมีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่ไม่ไม่เป็นภาระให้ใครเลยเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวคนเดียวได้เขาชอบคนแบบคุณที่มีศักยภาพสามารถดูแลตัวเองได้และเขาก็เลยอยากจะลองที่จะฟ้าฟาดค่ะ อยากจะลองที่จะก้าวข้ามผ่านจุดนี้นะคะเพื่อมาเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับคุณและถามว่าเขาจะ take action หรือแสดงพลังงานไหมเขาทำแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการไปมาหาสู่คุณการไปรับไปส่งการติดต่อสื่อสารการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของคุณทุกเวลา การร่วม ที่จะเผชิญปัญหาและอุปสรรคกับคุณการจับมือกับคุณไปเรื่อยๆจนจนคุณเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมเขาบอกแล้วเขาจะจับมือคุณเขาสัญญาเขาสัญญาและการกระทำของเขาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทุกเหตุการณ์ทุกความสำเร็จ ทุก การไปไหนการเดินทางเราสองคนจะเป็นหนึ่งเดียวนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องแสดงให้คุณแล้วเขาจะแสดงจริงๆด้วยคือเขาจะเขาเขารักคุณแล้วนะคะทีนี้เราไปเพิ่มเติมว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขากันไหม เวลาที่เขาแสดงออกมาแล้วใจเขาเนี่ยใจในใจของคนเราเนี่ยมันตรงกับการที่เขาแสดงออกมาไหมบางคนปากไม่ตรงกับใจเราไปดูซิว่าใจเขาตรงกับการกระทำไหมเออเราจะต้องไปให้จบไปให้สุดนะจ๊ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดติดตามใครแชร์คลิปนี้อาจารย์ปรารถนาให้ความรักของคุณแข็งแรงนะคะเติบโตแล้วก็สมปรารถนานะแชร์เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูให้อาจารย์ได้เลยจ้ะ อ่ะ มาต่อกันที่สิ่งที่อยู่ในใจสิ่งที่อยู่ในใจเขามั่นใจเออคือเขาเขาแสดงว่าเขามั่นใจเขาแสดงออกมาอย่างเต็มที่ว่าเขาจะพร้อมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์กับคุณและเขามั่นใจแต่ในใจลึกๆเขากลับ ลังเลไม่ใช่ลังเลอะไรนะเขากลัวเขาเฟลเออเขากลัวว่าแบบคุณจะสนใจเขาไหมคุณจะคุณจะรับรักเขาไหมคือเขาก็มีความลังเลแหละแล้วเขาก็กลัวคุณว่าคุณจะจะไม่เลือกเขาแต่เขามั่นใจอ่ะเขามั่นใจระดับเก้าเต็มสิบ สิบเต็มสิบ เก้าเต็มสิบเลยนะคะใบต่อมาค่ะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาเขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาเขากลัวว่าคุณจะลังเลไม่เลือกเขาเขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขานะคะหรือตัดสัมพันธ์โดยที่ไม่ไม่ดูการกระทำหรือสิ่งที่เขาจะแสดงออกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมไพ่ใบนี้นะคะเป็นตำแหน่งของสิ่งที่อยู่ในใจคือ ถ้าคุณนะ ปฏิเสธเขาเขาจะหายไปเลยค่ะ ตอนแรกเขาก็เขาแบบตอนที่คุณปฏิเสธเขาเขาก็โอเคไม่เป็นไรนะเราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมค่ะเขาจะหายไปจากชีวิตของคุณเขาจะหายไปจนกว่าเขาจะทำใจได้ทำนานไม่นานค่ะ สิ่งที่เขาคิดในใจนะ ใบที่สี่ค่ะ แล้วเขาก็จะไม่รักใครอีกเลยอืมเขาก็จะไม่รักใครอีกเลยแล้วเขาก็จะครองตัวเป็นโสดนะคะเพราะว่าคนที่เขารักปฏิเสธเขาไปแล้ว แม้ว่าตอนคุยกันเขาบอกเขาจะไม่หายไปไหนเขาเขาทำใจได้แต่สุดท้ายปลายทางเขาก็หายไปจากชีวิตของคุณคุณจะหายจากเพื่อนคนนี้ไปเลยนะคะ เพราะโลกทั้งใบเนี่ยตอนนี้ในใจของเขาสิ่งที่อยู่ในใจของเขาที่ไม่ได้บอกกับคุณเนี่ยคือไม่บอกคือเขาไม่กล้าที่จะพูดมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกแล้วในใจว่า เขามีคุณคนเดียวแล้วโลกใบนี้ก็มีแค่คุณคนเดียวความรู้สึกทั้งหมดของเขาเนี่ยมันให้คุณแค่คนเดียวดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือความรักที่คุณจะมอบให้เขาแต่โลกของเขาที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานของความรักเขาให้คุณแค่คนเดียวดังนั้นถ้าคุณปฏิเสธเขาเขาจะหายออกไปจากชีวิตคุณหายไปเลยจนกว่าเขาจะทำใจได้และระหว่างนั้นเขาคงจะไปรักษาแผลใจโดยที่ไม่คิดจะมีใครอีกแล้วเพราะเขาบอกว่าในใจเขานะเขามีใครไม่ได้จริงๆเพราะว่าหัวใจของเขามันมีคุณอยู่เต็มสี่ห้องหัวใจอืม ตายแล้วในใจเขาอะเนาะคุณ มันมัน มันบุ้ย เนาะเออ มันมันมันเกินที่เขาจะแสดงออกมาเขาจะทำเต็มที่แหละแต่ในใจลึกๆแล้วเขาหายเลยนะคะคุณถ้าคุณปฏิเสธเขาอะไปต่อค่ะในเมื่อเรารู้และราศีอะไรนะ เรารู้แล้วนะคะว่าความรู้สึกของคุณเป็นยังไงนะ เรารู้ความรู้สึกของเขาที่จะแสดงออกต่อคุณ และเรารู้ความรู้สึกที่อยู่ในใจที่เขาไม่เคยบอกใคร เราก็ล่วงรู้แหละ แต่สิ่งที่เราต้องรู้ค่ะ เมื่อเป็นแฟนกัน เราจะอิโนเนะไม่ได้นะคะอโนเนะนะคะ เราจะเราต้องพูดกันตามภาษาตรงๆแบบว่าการดูดวงเลย มันก็เรื่องของความรู้สึกที่ด้านกามารมณ์ เขาเรียกว่าเขาเจอเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดึงดูดเขาหรอเขาชอบผู้หญิงแบบเรา เขาชอบผู้ชายแบบเราหรอ เขาชอบคนหุ่นแมนๆแบบเท่ๆ ก็ชอบผู้หญิงแบบว่าเออเอ่อผอมๆแบบเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาหลงเสน่ห์คุณได้อย่างไร แหม คนเราเมื่อต้องมี โอ้โห เขาชอบความเก่งของคุณค่ะ นั่นก็เหมือนไพ่ในตำแหน่งที่อาจารย์อธิบายไปแล้ว เขาชอบความเก่งของคุณที่ความเป็นตัวของตัวคุณนะคะ ความเป็นธรรมชาตินะคะ โอ้โห แล้วเขาก็รู้สึกว่าบางครั้งคุณก็น่ากลัวนะคะ น่ากลัว แต่ว่าแล้วบางครั้งคุณก็ดูแบบว่าตัดสินใจอะไรเด็ดขาดกว่าเขาอีกนะคะ เขาชอบคุณตรงนี้นะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะ เขาชอบคุณตรงความเป็นคนเก่ง เขาประทับใจตรงนี้ โอ้โห หยุดตรงนี้ที่เธอค่ะ ถามว่าในด้านของแบบว่าเขาเอาคุณไปแบบ เออ แบบมารักเราชอบเราชอบเราตรงไหนชอบเราตรงความเก่ง ความสามารถของคุณ ความเป็นธรรมชาติของคุณนะคะ และความแบบว่าบางทีก็แบบธรรมชาติด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนเรามาก่อนอะเนาะเขาเลยเห็นความโก่งกงของคุณนะคะ ความเป็นอะไรที่แบบ เออ หัวเราะก็หัวเราะ ตลกตลก คือเป็นธรรมชาติไปหมดเลยนะคะ และเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ มีเป้าหมายชีวิตที่ดีนะคะ เขาจึงชอบคุณตรงนี้ ถามว่าในด้านของกามารมณ์ในด้านของความรู้สึกของธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย เขาไม่ได้คิดถึงถึงตรงนั้น เขาบอกมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้าเราได้คบกันมันก็ต้องมี แต่ณเวลานี้เขาไม่ได้แบบมองตรงนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เขามองว่าทำอย่างไรเขาถึงจะได้มีคุณมาเคียงข้าง เพราะใจเขามีแต่คุณ และเขาก็ไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากที่ต้องหายไปจากคุณโดยเพราะโดนคุณปฏิเสธนะคะ เขาแค่กังวลตรงนี้มากกว่า ส่วนในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่หรือการแบบธรรมชาตินะคะ กายสัมผัสเนี่ย เขามองว่าเขาไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรหรอก เขาก็จะดูแลและทนุถนอมคุณ เป็นความราบเรียบนะคะของการ เป็นความราบเรียบค่ะของด้านกามารมณ์ที่ไม่ได้มีอะไรที่ที่จะรุนแรงนะคะ หรือว่า เวิร์นเวอร์นะคะ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะ เขามองแบบนี้อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมแอบยิ้มอยู่หรือเปล่า ชาวท่าน้ำหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ